ครับ สวัสดีครับ ลุงรวยจะพาเที่ยว กับกับบรกับบรรยากาศตอนเย็นๆ วันนี้ก็ บรรยากาศมืดครึ้มไปนิดนึง รวยจะพาเที่ยวบรรยากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศบ้านนอก บรรยากาศบ้านนอก โอ้กล้วย กล้วยคืนนี้กล้วยคืนนี้ใหญ่ กล้วยคืนนี้เคยใหญ่มากเลย บรรยากาศบ้านนอก ตอนเย็นๆ ข้าวโพดก็งามมาก เราจะพาเที่ยววันนี้ เที่ยวชมบรรยากาศ บรรยากาศบ้านนอกเรา อากาศเย็น ร่มเย็น วันนี้ไม่มีแดด ไม่มีแดด อากาศร่มเย็นดีจริง ฟังเสียงนกร้อง ร้องเก่ง นกตัวนี้ร้องเก่งมาก อยู่ตรงไหน เงียบเลย ชมบรรยากาศบ้านนอก กับลุงรวย ลุงรวยจะพาเที่ยว ปลาจะมีหรือเปล่าเนี่ย หาปลาเถอะมั้ง บรรยากาศบ้านนอกก็ดูสวยงาม อากาศก็ร่มเย็น เสียงนก เสียงนกร้อง อากาศก็มืดครึ้มโอ้โหข้าวโพดก็งามดีจัง ข้าวโพด ข้าวโพดสวยงามมากๆเลย ข้าวโพดสวยงามมากๆเลย บรรยากาศมืดครึ้มเลยบัดเนี้ย โอ้กล้วย กล้วยแต่ละเครือ สมกับบรรยากาศบ้านนอก ใหญ่มากๆ ป่าข้างเขา ชมบรรยากาศบ้านนอกกัน วันนี้ ข้างนี้ก็ ข้างนี้ก็งามมากข้าวโพด เสียงอะไร เสียงนกหรือเปล่า เสียงนก เสียงนกร้อง บรรยากาศร่มเย็นดีจริงๆ โอ้โหรังมดแดง รังมดแดงรังเบ้อเร่อเลย อยู่บนยอดไม้ อืม สูงริบบิ้ว บรรยากาศร่มเย็น ตอนเย็นๆ ชมเที่ยวสวน ดูไร่ข้าวโพด นู่น เขาทำอะไรกัน คนเยอะแยะ สงสัยจะ ขุดมัน เก็บมัน หรือยังไงก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยรู้ เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้ เก็บมันหรือถอนมัน รังมดแดงรังใหญ่จัง รังใหญ่จริงๆเลยนะบนอยู่บนนู้นน่ะ ยอดไม้ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกยังไงเรียกเก็บมันหรือเก็บถอนมัน ลุงรวยก็ไม่เข้าใจ บรรยากาศร่มเย็น คลายเครียด กับลุงรวย เที่ยวท้องไร่ท้องนากัน พักผ่อนสมอง นู่นเขา เขาใหญ่ ไม่ไกลเท่าไหร่ อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ วันหน้าจะพาไปเที่ยวเขาใหญ่กัน บรรยากาศเป็นนอก นู่นสวนมะนาว สวนมะนาวก็สวนใหญ่ บรรยากาศบ้านนอกของเรา กลิ่นหอมดอกไม้โชยชวนหอมหอม ดอกไม้ป่า กลิ่นดอกไม้ป่าหอม ไม้ป่าก็มี นู่นอยู่บนยอดไม้นั่นดอกไม้ป่า บรรยากาศร่มเย็น ตอนเย็นๆลุงรวยก็พามาเที่ยว เปิดบรรยากาศ พักผ่อนสมอง กับท้องไร่ท้องนาเรา ได้คลายเครียด สวนกล้วย กล้วยก็เครือใหญ่ ดูที่นั่น เครืออย่างใหญ่เลย อืมมันก็อีกเครือนึง มืดครึ้ม เครือนี้เครือใหญ่แต่ยังไม่แก่ เครือใหญ่แต่ยังไม่แก่ ชมสวน เวลาก็ใกล้เข้ามาละลุงรวยก็พาเที่ยวนานเหมือนกันละ ใกล้จะได้เวลา กล้วยกอนี้กอใหญ่มากเลย งามมากเลยเนี่ยกล้วยกอเนี้ย สูงตะงานเลย ท้องไร่ท้องนาเราบรรยากาศเย็นๆ นู่น ป่าข้าวโพด เขียวชอุ่มไปนู่น สวยงามมากๆ เย็นหูเย็นตา พักผ่อนหย่อนใจ กับบรรยากาศ ตอนเย็นๆ บรรยากาศบ้านนอก ครับลุงรวยก็ พามาเที่ยวนาน พอสมควร ถ้าชอบบรรยากาศก็ ติดตามลุงรวยไป ตอนเช้าๆเย็นๆลุงรวยจะเที่ยวพาเที่ยว ชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา พักผ่อนสมอง ครับลุงรวยก็ขอกราบสวัสดี ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ